คิดว่าแต่ไม่มีน้ำหวานครับ เต็มนะครับ รังแตกครับ โอ้ สวัสดีครับผมอยู่กับผมอ๊อฟคนหากินเหมือนเดิมครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาตีมิ้มอีกครับ วันเดียวกันกับคลิปที่แล้วนะครับผม แต่เดินหาทั้งวี่ทั้งวันนะครับ หาเจอสองรังครับ อีกรังหนึ่งอ่อน อีกรังหนึ่งนี่ครับ เป็นมิ้มหอยโข่ง มิ้มเล็กอยู่ในกากอไผ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ อยู่กลางกอไผ่ นู้นนะครับดำๆเห็นไหมครับ นู่นนะดำๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ จุดครบแล้วผมจะขึ้นไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับผม นี่ครับผมมาอธิบายเรื่องคบกันนะครับ ที่ผมใช้เป็นกระป๋องปลาอย่างนี้ก็คือหนึ่ง เวลามิ้มมันอยู่สูงแบบนี้ครับ มันอยู่แบบรกๆแล้วก็แหย่ควันเข้าไปได้ก่อนครับ แล้วค่อยถางเข้าไป อีก สองครับ คือป้องกันแบบลูกไฟมันตกครับ เพื่อไม่ให้มาไหม้ ใบไม้เศษไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ง่ายครับผม ไม่ต้องเอามือไปใกล้รังมันอะไรมากครับ เดี๋ยว เอานี้แหย่เข้าไปเหนือลมก็โดนรังมันครับผม โอเคครับ คนครับรังมันอ่อนมากเลยครับผม มันเพิ่งมาเกาะหรือเปล่าก็ไม่รู้ แบบอ่อนแบบจนไม่มีหัวน้ำเลยครับ ผมซูมให้ดู ยังไม่มีเลยมั้งอะ ยังไม่มีเลยครับ รังเล็กด้วย ปล่อยไว้ดีกว่าเนาะ ปล่อยไว้อีกสักเดือนนึงดีกว่า ค่อยมาเอามันครับ ตอนแรกว่าจะปล่อยแล้ว เอาไปเอามาเดี๋ยว จัดเลยดีกว่าครับ มันก็สวยอยู่ครับ เอาไปกินเล่นครับผม มันรังอ่อนด้วย ขึ้นมาแล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผม จะตัดลงไปก่อนนะครับ มันเป็นมิ้มหอยโข่งครับ ผมไม่ค่อยเสียดายหรอก เนี่ยครับ เดี๋ยวตัดเลยดีกว่าครับ แป๊บนึงนะครับ คิดว่าแต่ไม่มีน้ำหวานครับ เต็มนะครับ รังแตกครับ โอ้ย ตุลักทุเลครับ กำลังกินเลยอะ สวย สวยมากๆครับ แต่ มีผึ้งแถวบ้านผมหายากมากครับ เหมือนจะกำลังมานะกำลังมา เมื่อเช้าก็รังแบบนี้แหละครับ แล้วก็เห็นอีกรังนึงก็เหมือนจะเพิ่งมาเกาะได้สี่ห้าวันน่ะ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวอีกรังนั้นเดี๋ยวปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งครับเดี๋ยวค่อยไปตีมัน นี่ครับผม สิบนาทีเลยนะเมื่อกี้นะ ขึ้นขึ้นลงลงนะ ผมมือใหม่ครับ กลัวกล้ากลัวกลัว อ่อนครับสายอ่อนหัดตีครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ